สุพรีม ใส่ชื่อ โค้ชกิ๊ฟ บู๊ไทยแลนด์ลีก ดึง 2 ตัวตึงเวียดนาม เสริมแกร่ง วันที่ 22 ธันวาคม 2566 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2023-24 เลก 2 ระหว่างวันที่ 23 ธันวาคม ถึง 28 มกราคม 2567 โดยจะแข่งแบบพบกันหมด แข่งทีมละ 5 เกม ใช้คะแนนจากเลกแรกมานับกันต่อซึ่งทีมที่มีผลงานดีที่สุดอันดับ 1-4 จะผ่านเข้ารอบไฟนอลต่อไป สำหรับ 6 ทีมที่ผ่านเข้ารอบในประเภททีมชายและประเภททีมหญิงมีดังนี้ ประเภททีมชาย นครราชสีมาคิวมินซีวีซี พิษณุโลกวีซี เมืองพลวีซี กอกูดคาบาน่าเอ็มโปรพลัส นครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอ ประเภททีมหญิง ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส นครราชสีมาคิวมินซีวีซี สุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ สโมสรวอลเลย์บอลคอน แก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวีซี ล่าสุดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเพจทางการของวอลเลย์บอลไทยลีกได้ออกมาประกาศรายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมช่วงเลก 2 โดยไฮไลท์อยู่ที่สุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคทีมอันดับ 3 เลกแรกใส่ชื่อ โค้ชกิ๊ฟวิลาวันอภิญญาพงศ์เป็นหนึ่งใน 22 ผู้เล่นพร้อมดึงดาวนทีลำอวนเซตเตอร์มือหนึ่งทีมชาติเวียดนามว่างทิเกียวจิงบีหลังหน้าสวยเบอร์ 11 และมาเรียเอดูอาร์ดาเลเตเดฟาเรียสหัวเสาดาวรุ่งบราซิลมาเสริมแกร่ง ขอบคุณภาพจากฮอนซินโฮเดเบต บินตองทิน ทวยเบนและสปริมวีซี สโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมที่บุตรยนต์บุรีน อีเทค